ทรัมป์รู้ทันตัดบทฟอนเดอร์เลเยน นี่คือเวทีคุยเรื่องผลประโยชน์ไม่ใช่สิทธิมนุษยชนทำยุโรปไปไม่เป็น การประชุมที่ทำเนียบขาวกลายเป็นเวทีโชว์พลังของโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเมื่อเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปยกประเด็นร้อนเรื่องโดยพูดว่า เด็กยูเครนกว่า 20,000 คนที่รัสเซียลักพาตัว รัสเซียต้องส่งเด็กยูเครนกลับประเทศ มาขึ้นโต๊ะเจรจาหวังผลักดันให้เป็นเงื่อนไขสันติภาพ แต่แทนที่จะขยายความหรือหนุนหลัง ทรัมป์กลับ รู้ทัน และหักมุมทันทีด้วยการพูดถึง ขอบคุณครับเราเพิ่งบรรลุข้อตกลงการค้าที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ขอแสดงความยินดีด้วย จากนั้นก็ตรงเข้าเรื่องเลยไม่สนใจที่จะคุยเรื่องเด็กต่อ การตัดบทครั้งนี้ทำให้ยุโรปที่เตรียมวาทกรรมสิทธิมนุษยชนเต็มมือ กลับไปไม่เป็น เพราะผู้นำสหรัฐอเมริกาเลือกชี้เป้าไปที่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากกว่าหลักการด้านคุณธรรม ภาพที่ออกมาจึงไม่ใช่การถกเรื่องความยุติธรรม แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าใครกำหนดวาระในห้องประชุม บทเรียนสำคัญคือฟอนเดอร์เลเยนอาจเชื่อว่าประเด็นเด็กคือหมากบีบ แต่ทรัมป์เลือก ปิดเกม ด้วยสไตล์นักดีลทำให้ยุโรปต้องยอมถอยโดยไม่ตั้งใจ และสะท้อนชัดว่าสันติภาพยูเครนกำลังเดินตามกรอบที่วอชิงตันเป็นผู้วาง วันที่ 19 สิงหาคม 2568 คัดข่าว หาดใหญ่